สวัสดีครับผมกบจากซูซูกิครับพบกับกบอีกเช่นเคยครับวันนี้กบจะพาทุกคนมาส่งมอบรถยนต์นี่เลยครับ Suzuki Carry Food Truck ครับคันนี้จะเปิดเป็นร้านชานมไข่มุกครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดเช่นเคยครับก่อนจะส่งมอบก่อนลูกค้าจะมารับรถกบจะพาทุกคนมาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ เริ่มกันที่ภายนอกเช่นเคยครับจากภายนอกเนี่ยตัวรถยนต์จะลักษณะมีหัวที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพราะว่าลูกค้า request ต้องการเก็บของได้เยอะต้องการพื้นที่เยอะๆการเก็บของได้เยอะครับต้องเปลี่ยนทั้งหมดจากหัวมนๆธรรมดาเนี่ย เป็นหัวทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ได้เยอะขึ้นมากๆเลยสำหรับที่เก็บของในรถนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากสีขาวเดิมๆเป็นสีเหลืองดูสดใสครับใส่สติกเกอร์นิดหน่อยก็ถือว่าสวยเลยนะครับหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้เช่นเคยครับมาเปิดดูกันครับ ทุกๆคันที่กบทำนะครับก็อย่างที่บอกคือเป็นผนังเบาผนัง Isowall นะครับแล้วก็ช่วยเป็นฉนวนกันความร้อนด้วยแล้วก็น้ำหนักเบา ทำให้ตัวรถเนี่ยไม่เพิ่มน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นครับเปิดประตูกันครับฝั่งนี้ครับนี่เลย ใช้แรงนิดเดียวครับก็เปิดแบบนี้ได้เลยหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้ครับเปิดกระบะได้ด้วยครับ เปิดออกครับ นี่เลยเคาน์เตอร์หนึ่งตัวอยู่ฝั่งนี้ครับโอเคครับหน้าร้านจะมีเคาน์เตอร์1ชุดพร้อมบาร์วางของเลื่อนแบบนี้ครับนี่เลยก็จะวางของได้สังเกตไหมว่าเคาน์เตอร์อันนี้จะดูขาวโล่งสะอาด ปกติจะเห็นเงินเงินเป็นเงาเงาอะไรเงี้ยครับปกติจะเป็นสแตนเลสอันนี้เป็นผนัง Isowall ทั้งหมดลูกค้า request ว่าขอเป็นแบบนี้เปิดดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ปกติด้านหลังเนี่ยจะเป็นประตูสวิงขึ้นแบบด้านหน้าร้านอันนี้ลูกค้าขอพิเศษครับขอเป็น ผ่าครึ่งและมีบันไดขึ้นแบบนี้นะครับเรามาเปิดดูกันดีกว่าครับนี่เลยก็ดันออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันแบบนี้นะครับเปิดออกมากบใช้มือดันออกมาแบบนี้ครับ จะเป็นเคาน์เตอร์เลื่อนแบบนี้ได้ มันก็จะวางได้นะครับเรามาเปิดสลักตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็ยกมาเป็นบาร์วางของหน้าร้านนี่เลย ลูกค้าจะวางของอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับจะสูงจะต่ำก็ปรับได้ที่ตรงด้านล่างจะมีขาปรับอยู่นะครับตรงนี้นะครับไม่ได้ปิดทึบตายตลอดนะครับสามารถเปิดออกมาได้นะครับนี่เลยดึงสลักจากด้านในนิดนึง แล้วก็ดันออกมา ใส่เมนูสักหน่อยนึง สวยเลยครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับก่อนที่จะพาขึ้นไปข้างบนครับ เปิดขึ้นมาครับตะขอเกี่ยวนิดนึงออกแรงไม่เยอะครับ ฝั่งนี้เช่นกันครับ เปิดขึ้นเลยนี่เลยครับ เปิดกระบะ นี่เลยครับเจอชุดเคาน์เตอร์อีกหนึ่งตัว ตัวนี้น่าจะสไลด์ได้ครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะครับคันนี้เบามากเลยเพราะเป็นผนัง Isowall นี่ครับเราสไลด์ออกมาได้เลยหรือจะอีกล็อกหนึ่งก็ดันออกมาได้นี่ครับมันก็จะแน่นขึ้น จริงๆสไลด์ออกมาปุ๊บเนี่ยเรามีตะขอเกี่ยวลูกค้าก็ ล็อกเอาไว้แต่ว่ามันอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวกบจะพาขึ้นไปดูในร้านนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเห็นว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะเลยไปดูกันครับตอนนี้กบก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถยนต์เนี่ยมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยฝั่งนี้ชุดเคาน์เตอร์1อันเลื่อนได้มีที่เก็บของด้านล่างฝั่งนี้ที่ปล่อยโล่งเนื่องจากลูกค้าเนี่ยจะมีตู้แช่อีก1อันนะครับเอามาวางแล้วก็เปิดก็สามารถแช่น้ำแข็งแล้วก็เป็นที่วางของถือว่าครบเลยในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับขยับมาที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นชุดเคาน์เตอร์ตัว L พาดยาวลงมาเลย ไม่เลื่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งว่าชุดนี้ขอทำแบบไม่เลื่อนเนื่องจากจะต้องการพื้นที่ที่เยอะแล้วก็ความแข็งแรงความมั่นคงนะครับมุมนี้หน้าเคาน์เตอร์มุมนี้เป็นปั๊มน้ำพร้อมซิงค์น้ำพร้อมระบบเก็บน้ำดีน้ำเสียทุกอย่างมีพร้อมหมดเลยนะครับ ด้านบนมีไฟส่องสว่าง LED มีพร้อมกล่องเก็บของมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับมีครบหมดเลย แล้วก็ด้านหน้าร้านแล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับเป็นไฟสตูดิโอซึ่งจะเพิ่มความสวยงามและความสว่างเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่เราก็ยังติดไฟ LED ในร้านให้เหมือนเดิมนะแล้วก็ปลั๊กนะครับก็จะมีตามมุมรถเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับ มุมนี้เป็นชุดเกี่ยวกับปลั๊กเต้าเสียบคัทเอาท์ต่างๆแล้วก็คันนี้ลูกค้าขอเป็นตัว อะไรมิเตอร์ใช่ไหมมิเตอร์ตัวนี้ครับลูกค้าอาจจะระบุเพิ่มเติมเนื่องจากอาจจะไปต่อไฟจากข้างนอกเราก็จะได้คำนวณเกี่ยวกับค่าไฟค่าเช่าพื้นที่อะไรต่างๆได้ตรงนี้สามารถเพิ่มได้นะครับอยากได้แบบไหนก็สั่งทำตามต้องการได้เลยนะครับ นี่มีพัดลมให้หนึ่งตัวข้างในก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับคือถ้าซื้อรถกับกบเนี่ยไม่ต้องบอกว่าจะกรุหรือไม่กรุนะครับเพราะว่าผนังของกบเป็นผนัง Isowall มันจะขึ้นรูปมาเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็กันความร้อนได้ด้วยนะครับและลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รถยนต์แบบนี้เปิดเป็นร้านแบบนี้นะครับหรือสไตล์แบบอื่นๆก็สามารถติดต่อทักแชท add ไลน์ตามช่องทางการติดต่อที่กบระบุไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกับกบในคลิปหน้าแล้วมาดูกันนะครับว่ากบจะพาทุกคนมาดูแครี่หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆหรือรุ่นอะไรคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
รถให้นึกถึงเราชุลีกรุ๊ป